มีเวีย Exclusive.
อ่ากลับมาช่วงของ
อืม
Exclusive Talk นะอย่าง
เราจะไปสัมภาษณ์ปีเตอร์คอปเดลนเดอร์อ๋อไม่ใช่เหรอคะ
โอ้โห เอ้ยดูคล้ายๆเหมือนกันนะ
จะดีเหรอ
เออฮะบิ๊กพี่บอลเนี่ยนะพลตรีนักรบบุญบัวทองขอมองหน่อยซ้ายมองขวาเหมือนตรงไหนคะเนี่ย
<laughs> เอ้าไม่ได้สัมภาษณ์ปีเตอร์คอปเหรอคะ
ไม่ได้นะ เดี๋ยวไว้คิวหน้าคิวหน้าคิวเยอะ
ทำไมอ่ะ คุณหนูดีใจมากเลยนะเนี่ย
คิวเยอะ ปีเตอร์เขากลับมาดังอีกรอบงานเลยคิวเยอะนะคะตั้งแต่เล่นเรื่องอะไรนะ
เหรอเหรอ
อะไรออนไลน์นะ อะไรนั่นน่ะอ่านะ
อืมแอบรักออนไลน์
เออนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปคุยนะคะว่าโอ้ยกรมนคิดไปคิดมายังไงอยู่ดีมาสร้างหนัง เป็นเรื่องแรกเลยนะที่กรมนมีการสร้างแบบว่าเขาบอกว่าคือการประชาสัมพันธ์การ
อืม
พี อาร์ แผนยุทธยุทธศาสตร์ของกรมนในการแก้ปัญหาภาคใต้เนี่ยไม่ใช่แค่มีการลงไปแก้ปัญหามีกำลังทหารมีอะไร ก็คือต้องมีเรื่องของการใช้สื่อด้วยสื่อผสมหลาย
อื
ๆ อย่าง แต่อันนี้เป็นภาพยนตร์เลย
ม พี่รู้ไหมทำไมตั้งชื่อละติจูดที่หก
เอาก็เห็นบอกว่าอะไรนะ มันตรงกับพอดีเลย
มันเป็นเส้นตรงพอดีเลยกับ
เส้นลุงเส้นแวงกับสามจังหวัดใต้พอดี
ใช่ก็เป็นละติจูดที่หกพอด
ใช่ พี่ได้ยินชื่อพี่ยังชอบเลย
ี นะดีเนอะ
อ๋อละติจูดที่หกนะ
นึกว่าไปสัมภาษณ์ปีเตอร์คอปดาเรนเดอร์เอ้ยไม่ใช่ค่ะสัมภาษณ์ทาง
อ่ะ ไปไปสัมภาษณ์บิ๊กบอลค่ะบิ๊กบอลนะ
พลตรีนักรบ บิ๊กเบิร์ด
พลตรีนักรบบุญบัวทอง ซึ่งเป็นรองผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการหมายเลขห้านะของกรมนดูแลเรื่องภาคใต้ไปค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นพี่ชายของปีเตอร์คอปดาเรนเดอร์
<laughs> เอาไปไปคุยกับพี่ชายปีเตอร์พี่ทอร์ไป
พวกเราเชื่อ วันหนึ่งทุกอย่างจะดีขึ้น เชื่อว่าวันหนึ่ง ทุกอย่างจะเป็นเหมือนเดิม
Da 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 na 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 di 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 di.
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราพาท่านผู้ชมมาที่กองบัญชาการกองทัพบกนะคะเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหมีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากนะคะได้ข่าวว่าทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในนะคะมีการสร้างภาพยนตร์นะคะที่เกี่ยวกับเรื่องของชายแดนใต้นะคะเพื่อที่จะหนึ่งก็คือทั้งเรื่องของการทำให้เห็นถึงความสวยงามของที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะที่จังหวัดปัตตานีนะคะแล้วก็เนื้อเรื่องเนี่ยก็จะเป็นนัยยะของการทำให้เกิดความเข้าใจเรื่องของวิถีชีวิตของชาวมุสลิมแล้วก็ส่งผลดีต่อเรื่องของการแก้ไขปัญหาภาคใต้ของทางกองทัพด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกับคนที่เขารับผิดชอบนะคะแล้วก็เขาเรียกว่ามีแนวคิดครีเอทีฟเลยนะคะสร้างสรรค์ในการที่จะผลิตภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะแค่ชื่อเรื่องก็น่าสนใจแล้วค่ะชื่อเรื่องว่าละติจูดที่ หกนะวันนี้เราจะคุยกับท่านพลตรีนักรบบุญบัวทองนะคะซึ่งเป็นรองผู้อำนวยการศูนย์การปฏิบัติหมายเลขห้านะคะหรือว่าสปปห้าซึ่งดูแลเรื่องของการแก้ไขปัญหาภาคใต้นั่นเองค่ะสวัสดีค่ะพี่บอล
สวัสดีครับ
โอ้โหพี่ตื่นเต้นมากเลยได้ข่าวเดี๋ยวนี้เป็นผู้อำนวยการสร้างหนังเหรอคะพี่
อ๋อผู้สนับสนุนนะเบื้องหลัง
อ๋อสนับสนุนแต่ว่าก็เป็นแบบว่าคนช่วยคิดเรื่องธีมด้วยใช่ไหม
ครับ เอ่อก็เป็นเป็นทำตั้งแต่แรกอะจริงๆเริ่มต้นผมเล่าให้ฟังนิดนึงว่าโดยพื้นฐานเนี่ย
อ๋อ อ่าว่า
เอ่อเรื่องของการประชาสัมพันธ์
ค่ะ
เรื่องของการบริการจิตวิทยาประชาสัมพันธ์ข่าวสารอะไรพวกนี้แหละ
อ่า
เอ่อตัวนี้เป็นตัว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
วิเคราะห์มาแล้วก็คือในการช่วยในการแก้ไขปัญหาภาคใต้ก็คือสนับสนุนในการแก้ไขปัญหาภาคใต้
อืม อ่า
ทำให้สำเร็จได้ถ้าไม่เข้าใจเนี่ยครับ
อืม
ไม่มีทาง
อื
ลำบากเพราะฉะนั้นในธีมพวกนี้เราก็มามองว่าแต่ว่าในการใช้เรื่องของการประชาสัมพันธ์เนี่ยมันมีการ
ม
การทำแบบหลายรูปแบบ
ค่ะ
นะมีหลายรูปแบบมากไม่ว่าจะเป็นนั่งโต๊ะทอล์ก สารคดี
อ๋อ
บทความหรือว่าเป็นสปอตโฆษณา
เออแต่นี่ถือเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของใช่ไหมของกรมนเราโอ้โห
ใช่ครับ ครับครับผมก็คือเราเรามองไปว่า วิเคราะห์มาแล้วเนี่ย ยาว ก็คือการการ
อ่า
การทำอะไรที่คือใช้เวลาเนี่ย
อ่า
มันจะทำให้คนเข้าใจ
อื
และคนดูเนี่ยจะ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 เข้าใจได้อย่างลึกซึ้งนะพูดง่ายๆเพราะฉะนั้นเราก็มองมาว่าเอ้ยแล้วถ้าเป็นหนังล่ะ
ม อืม
สองชั่วโมงที่นั่งอยู่ในโรงหนังอ่ะ
อ่าฮะ
นั่งอินอยู่กับบทอินอยู่กับเรื่องอินอยู่กับอะไรเนี่ย
อืม อืม
มันน่าจะดีกว่า
อืม
ก็เลยลองทำกันขึ้นมา
แล้วทำไมต้องเป็นชื่อละติจูดที่หกคะพี่เอออธิบายนิดนึง
หนึ่งเนี่ยการคิดชื่อก็เหมือนกันมันจะต้องคิดชื่อที่มันเอ๊ะมันคืออะไรคนสงสัยทำให้
อ่า อ่าที่มันโดนอ่า
โดนแล้วมันอยากไปดูแต่จริงๆไอ้คำว่าละติจูดที่หกนี่ก็คือ
อ่า
ท่านคงรู้ว่าเส้นรุ้งเส้นแวง
เส้นอ่า อ่า
นะเส้นละติจูดก็คือตัวเส้นละติจูดเนี่ยก็คือเส้นเส้นขวางเนี่ยแหละครับมันจะลากผ่านที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
อ่าฮะที่ สามจังหวัดชายแดนใต้ของเราพอดีโอ้โหนะคะแล้วคิดได้โอ้โหแค่นี้ชื่อเรื่องก็น่าสนใจแล้ว
ใช่ครับ ครับ
แล้วตัวนักแสดงยิ่งน่าสนใจเลยเห็นบอกว่าใครนะคะปีเตอร์คอปส์
ปีเตอร์คอปฮะเป็นพระเอกเขาเรียกว่าเป็นพระเอกรุ่นรุ่นรุ่นใหญ่ฮะ
ไดแรนดอล อ๋อเรื่องแง้มแง้มเนื้อเรื่องสโคบสโคบอันนิดนึงว่าเอาแบบว่าจูงใจอะว่ามันเนื้อเรื่องยังไงอ่า
ครับ เอ่อธีมจริงๆเนี่ยเราจะคือคือเรามองว่าเอ๊ะภาคใต้ปัญหาของเราคือเขาทางคนในใต้เนี่ยคนใต้เนี่ยเขาคิดว่าเอ๊ะเราไปกดทับอัตลักษณ์เขาแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่
อืม อื ม อ่า
เราก็เลยเสนอให้เห็นว่า เนี่ยเราเสนอความภูมิใจของประเทศไทยที่เรามีอัตลักษณ์อย่างเงี้ยอยู่ในประเทศไทยและเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมที่เราอยู่ร่วมกันได้อย่างสวยงามมากๆอ่าแล้วก็ในส่วนของเนื้อเรื่องจริงๆเนี่ยก็คือ
ค่ะ อืม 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 อืม
เราก็ create ไปว่าพระเอกเนี่ยก็คือตัวปีเตอร์คอปเนี่ยเขาเป็นทำงานอยู่แบงก์ในเรื่องของการวางระบบ
อืม ค่ะ
ไอ ที และ
อ๋อ
ระบบของสามจังหวัดเนี่ยมันเสีย
อ๋อเขาก็เลย
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยส่งลงคนคนนี้ลงไปช่วยในการทำงาน
อืมแล้วก็ไปเจอกับนางเอก
แล้วก็ในก็ความคิดครั้งแรกว่าเอ๊ะภาคใต้จะลงมายังไงเนี่ยมันมีแต่ความน่ากลัวมีแต่นู่นแต่นี่แต่อะไรกัน
อ่า กลัว อ๋อ อ๋อ
เอ่อพอลงไปจริงๆไปเจอจริงๆก็ไม่ใช่กลับกลายเป็นว่าเรื่องสวยงามเราก็ผูกพันกันด้วยนางเอก
เออ อ๋อมีมีเรื่องของความรักเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
อีกว่า ใช่ฮะแต่ว่าไม่ใช่เป็นความรักลักษณะว่าเอ๊ะแต่งงานกันเลยหรือว่าอะไรกันเลยไม่ใช่ฮะเป็นความรักที่เรา
อ่า ความรู้สึกดีๆอ่า
ความพึงพอใจซึ่งกันและกันแล้วเราก็ให้คนดูเขาตัดสินว่าเอ๊ะอนาคตเนี่ย
จะเป็นยังไงอ๋อแล้วก็ที่สำคัญคือทำให้เห็นถึงความสวยงามของสถานที่ต่างๆในอ่าจังหวัดปัตตานีด้วยใช่ไหม
จะเป็นยังไง ครับ ถูกฮะปัตตานีเนี่ยทั้งหมดในภาคใต้เนี่ยเราพยายามเลือกแม้กระทั่งบ้านของพระเอกหรือว่านางนางเอกนะขอขออนุญาตหรือว่าบ้านของ
อ่า อืม อืมอืม
พระเอกนางเอกรุ่นเด็กก็เหมือนกันเราก็ใช้ในเรื่องของบ้านเก่าของเจ้าเมืองเก่า
อ่า ยะหลิ่งใช่ไหมฮะโอ้โหเป็นวังเก่าเลย
ใช่เจ้าเมืองยะหลิ่งอย่างเงี้ยเป็นวังเก่าทั้งหมดเนี่ยเอามา create ใหม่แล้วก็ทำเป็นบ้านแล้วก็เสนอแม้กระทั่งไอ้
อ๋อ
ถนนสายแรกบ้านเลขที่หนึ่งของปัตตานีที่อยู่มุมตึกเนี่ยเราก็เอามาถ่ายเป็นบ้านของพระพระเอกรุ่นเด็ก
อ๋อเหรอ โอ้ย เออเพราะบางเรื่องเราก็ไม่รู้นะว่าเออว่ามันมีอันนี้อยู่อืม
ฮะ ใช่ฮะเราเราก็โอ้โหการถ่ายทำเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่
ใช้ใช้เวลาถ่ายทำกี่ปีฮะ
เอ่อถ่ายทำจริงๆเนี่ยใช้เวลาประมาณหกเดือน
หกเดือน
หกเดือนเนี่ยถ่ายในภาคใต้เนี่ยประมาณเดือนครึ่งครับ
อ่า
เกือบเกือบสองเดือนครับ
แล้วที่บอกว่าใช้เวลานานคือตอนไหนวางแผน
เอ่อ ใช่ฮะก็คือหนึ่งกว่าจะครีเอทีฟกันได้กว่าจะได้เนื้อเรื่องเพราะว่าเรื่องนี้ถือว่ามันเป็น sensitive ค่อนข้างมากเนื่องจากว่ามันพันกับเรื่องศาสนา
อ่าอ่า อ่า อ่า อื
สิ่งไหนที่เราทำไปบางทีมันขัดกับหลักศาสนาเนี่ยบางที
ม ค่ะ
เราต้องส่งให้กับทางคณะกรรมการกลางอิสลามเขาตรวจก่อน
ค่ะ
พวกนี้บางทีต้องคัดออกแล้วถ่ายซ่อมใหม่
อืม อื
เพื่อให้ภาพออกมาใน
ม
perfect ที่สุดแล้วก็ไม่กระทบต่ออะไรใดๆทั้งสิ้นนะ
เอ๊ะอาจจะมีคนสงสัยว่าอุ้ยลงทุนสร้างหนังฟอร์มยักษ์ขนาดนี้เนี่ยมันใช้งบประมาณเยอะหรือเปล่าหรือว่ามีใครช่วยเหลือหรือว่าเป็นแบบเป็นแบบกันเองยังไง
เออเป็นเป็นงบประมาณที่ไม่ใช่
อืม
เราให้เขาไปสร้างทั้งหมดนะฮะเป็นงบประมาณเริ่มต้นที่เราสนับสนุนให้เขา
อ่า อ่า
ฮะก็ในหลักล้านนี่แหละครับเพียงแต่ว่าที่เหลือเนี่ยทางบริษัทเขาเต็มใจ
อ่า อ๋อเขาช่วย
อยากจะช่วยชาติ
อ๋อ
ฮะในการส่วนอื่นเนี่ยเขาจะลงทุนเอง
ค่ะ
แต่ในส่วนเบสิกพื้นฐานที่เราให้เขาเนี่ยเราก็ให้เขาการสร้างหนังเรื่องหนึ่งเนี่ยผมบอกให้
อืม อืม
หนังธรรมดาเรื่องหนึ่งเนี่ยต้องต้อง ต้องมีประมาณ ไม่ต่ำกว่าสิบล้าน
ใช่
นะฮะอันนี้คือเบสิกยังไม่รวมถึงงานประชาสัมพันธ์ไปเข้าโรงที่จะต้องเสีย
อ่า
พวกอะไรพวกนี้อีกไอ้นั่นอีกเบิ้ลอีกเป็นเท่า
โอ้เรียกได้ว่าหนังเรื่องนี้ก็คือว่าช่วยชาติแล้วก็คนที่เกี่ยวข้องเช่นบริษัทคนผลิตภาพยนตร์ก็มาช่วยช่วยกัน
ครับ ใช่ฮะช่วยกัน
โอ้นะคะ
แม้กระทั่งนักแสดงนะครับอย่างคุณปีเตอร์เนี่ย
เออ อ่า
เขาบอกว่าผมยอมแสดงแต่ผมขอขึ้น
อ่า
Black Hawk สักครั้งหนึ่งในชีวิต
แล้วก็ขึ้นแล้ว
ครับ
โอ้โหเหรอฮะโอ้ไม่ธรรมดาแล้วว่าปีเตอร์คอปนี่ตอนนี้ก็เขาเรียกว่ากลับมาอยู่ในกระแสอีกทีด้วย
ฮะ ก็ฮอตเขาเป็นคนน่ารักฮะแล้วก็งานแสดงให้ธรรมชาติค่อนข้างมาก
เออ แล้ว แล้วตอนที่เอาพวกนี้เวลาเขาไปถ่ายทำก็ต้องมีทหารมาดูแลความปลอดภัยให้
อ๋ออันนี้แหละครับต้องต้องดูแลค่อนข้างเยอะแล้วก็
อ่า
เป็นห่วงมากในเรื่องของเดือนสองเดือนที่ถ่ายทำเนี่ยเกรงว่าจะเกิดอันตรายแต่ว่าก็ผ่านแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะ
อืม อ๋อ อ่า อ่า
ตัวทหารเนี่ยเราใช้ไปได้สักพักหนึ่งแต่ที่เหลือหลังจากประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์ไปเนี่ย ประชาชนที่เขามาดูเนี่ยเขาช่วยเลย
อ๋อ เขามาช่วยดูแลอ๋อดีจัง
เขาช่วยเลยไอ้ตัวเนี้ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดดีกว่าทหารไปดูอีกครับ
อืมเอาเอาอย่างนี้ดีกว่าแล้วจะเริ่มได้ดูในโรงภาพยนตร์เมื่อไหร่อะคะ
ประมาณปลายเมษาถึงพฤษภาฮะขณะนี้กำหนดฉายโรงแล้วแต่ว่าเรากำลังจะต่อรองทางโรงหนังนิดหนึ่งว่าจะขยับไปเดือนพฤษภาเพื่อให้นักเรียนได้มาดู
อ่า ค่ะ อ่า โอ้นะคะแล้วเห็นบอกว่าได้เชิญท่านนายกรัฐมนตรีไปชมด้วยนะคะ
ครับ เป็นเป็น plan ฮะเป็น plan แต่ต้องดูอีกทีว่าท่านว่างหรือไม่ว่างแต่ว่าพยายามจะหาผู้ใหญ่แล้วก็ที่เกี่ยวพันกับเรื่องความมั่นคงพวกนี้นะท่านท่านไปช่วยเปิดเป็นปฐมฤกษ์
รอ ว่าท่านจะว่างหรือเปล่า อืม อืม ค่ะเพราะว่าวันก่อนเห็นก็เอาเรื่องนี้ไปให้ท่านนายกดูที่ทำเนียบรัฐบาลด้วยนะคะ
ใช่ฮะ ใช่ครับครับ
โอ้โหอย่างนี้นะก็ถือว่าเป็นมิติใหม่ของการแก้ปัญหาภาคใต้อีกอย่างหนึ่งฮะอาจจะไม่ใช่แบบว่าตรงแบบว่าอย่างที่เราทำกันอยู่ในเรื่องของการปฏิบัติการทางทางทหารหรือว่าเรื่องของการพูดคุยสันติสุขแต่เรื่องของการใช้สื่อก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะโดยเฉพาะนี่นะคะเป็นเขาเรียกว่าต้องบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์เลยนะคะว่ากอรมนนะคะกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรโดยนะศูนย์ประสานประสานการปฏิบัติหมายเลขห้านะคะซึ่งพี่บอลเนี่ยเป็นรองอยู่นะคะก็มีการตั้งเขาเรียกว่าสร้างภาพยนตร์เรื่องแรก
ครับ ครับ
นะเพื่อเกี่ยวกับการแก้ปัญหาภาคใต้เป็นแบบซอฟต์ๆนะ
ก็ เชิญชวนฮะน่ารักน่ารักไปดูแล้วเราเราจะรู้ว่าเรามีสิ่งที่น่าภูมิใจในประเทศไทยอีกพื้น่ที่หนึ่ง
อืมอืม ใช อืมเพราะว่าบางทีเนี่ยเหตุการณ์รุนแรงที่เกิดขึ้นมันกลายเป็นสิ่งที่บดบังความสวยงามของสามจังหวัดนะจริงๆอืมจริงถ้าใครได้เคยลงไปสามจังหวัดเนี่ยแล้วก็ไปอยู่มาหลายปีเนี่ยก็เห็นแล้วหูที่สวยๆเยอะเลยนะฮะ
ใช่ฮะครับครับ ใช่ครับ
แต่พอดีมันเกิดปัญหามันก็เลยนะคะอ่ะแล้ว
ช่วยกันฮะช่วยกัน
ใช่เราก็หวังว่านะคะควบคู่กันไปนะคะระหว่างการแก้ปัญหาในพื้นที่การพูดคุยสันติสุขแล้วก็นี่นะคะเรื่องหนังนะวันนี้ก็ต้องอ่ะ
ครับ ก็เดี๋ยวก่อนจบฮะ
อ่ะอ่ะ
ขอมอบ
โอ้ยนี่เลย
เป็นเบื้องหลังการถ่ายทำแล้วก็เป็นบทย่อภาพยนตร์ย่อซึ่งไปดูแล้วจะจะเห็น
อ๋อนะคะไปดู จะยิ่งอยากดูเลยนะ
ใช่ครับอันนี้ต้องมอบให้กับ
อ๋อ
น้องเล็กวาสนาไว้
โอ้
ไว้โปรโมทให้หน่อยนะครับขอบคุณครับ
โอเค ได้ได้ขอบคุณมากพี่บอลขอบคุณพลตรีนักรบด้วยค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
Exclusive. Make